เครียดแทบตายนะครับ <laughs> โอ้ขายของเหรอครับเนี่ย โอ้โห ขายอะไรครับ ซื้อหน่อย ซี ที ขายของ <laughs> อะไรนะครับ
ขายติม
ครับครับ เอา เอาถ้วยแล้วกันครับ อ๋อ นี่ครับ เจอครับรถไอติม ซี ที หนึ่งสองห้าครับผม โอ้โห
<laughs>
ของเรา ของเราซื้อมาขี่เที่ยวนะครับ ของลุงซื้อมาทำค้าขายนะครับผม เอ้ย มันไม่มีเน็ตนี่หว่าแถวนี้ลุง
ใช่ไม่ค่อยมี
ตายละ ผม เอ้ย ผมจะโอนลุงได้หรือเปล่าเนี่ย ลุง ไม่มีเงินโอน เอา
อ๋อไม่มีก็ไม่เป็นไรวันหลังเจอกันที่ไหนให้ที่นั่น
ไม่ไม่เอา ลุง ลุงจดเบอร์ให้ผมได้ไหม
ได้
เออ เออ
เบอร์เอาถ่ายไปก็ได้เนี่ย
เออ ใช่ใช่ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวผมมีเน็ตผมโอนให้นะ ยี่สิบห้าบาทนะลุงนะ
ครับใช่
ครับครับ โอ้ ขอโทษด้วย
ถ่ายเอ่อเที่ยวคนไปเลยก็ได้ วันนั้นเขาก็ถ่ายอย่างนั้นแหละ
โอ้ ครับครับ
แล้วเดี๋ยวเขาก็โอนเข้ามาเองเขา
ไหน ไหน คิว อาร์ code ครับลุง โอ้ เจอกันระหว่างทางบนดอยนะครับ
ครับ
ต้องใช้ คิว อาร์ code
ครับ
ถ่าย ถ่าย คิว อาร์ code ไว้
ครับใช่ วันนั้นเขาซื้อเขาไม่มีเขาก็ทำอย่างนี้แหละ แล้วเขาก็โอนมาเอง
ครับ ยี่สิบห้านะลุงนะ
ครับผม
โอ้ สุดยอดมาก <laughs> ขี่ดีไหมลุง
<laughs> คีดีเดี๋ยวนะชมชมคีดีแต่ว่าเออสตาร์ทมือนี่ทำไมไม่รู้สตาร์ทไม่ได้แล้ว
ใช่ โอ้ สตาร์ทมือไม่ได้แล้วเหรอ
ครับเมื่อกี้แค่เมื่อกี้นี่เอง
อืม ครับครับ
วันนี้ได้อยู่แต่เมื่อกี้เนี่ยมันไม่ได้แล้ว
อืม ลุงเป็นคนเชียงดาวหรือว่าแม่แตงครับ
แม่แตงครับ
อ๋อ ลุงขึ้นไปขายสันปะเกียะทุกวันเลยเหรอ
ครับ
อืม ซี ที ร้อยยี่สิบห้า ลุงแต่งอะไรบ้างนี่ ใส่อันนี้ใช่ไหม
ครับแต่นี้
กับอันนี้
ครับ
อ๋อ สองอย่างเหรอครับลุง
ครับตัวนี้มันทำเอง
ตัวไหน อ๋อไอ
ตัวนี้ทำคนเดียว
อ๋อ มันเป็นเสียงยังไงลุง
อะไรฮะ
เสียง
เสียงโฆษณาครับ
อ๋อ ไอติมเหรอครับ
ครับ
เปิด เปิดดูนะ <laughs> เอ้ย
เอาเด็กได้ครับ
เดี๋ยว เดี๋ยวหลุดมา ไม่เป็นไรก็ได้ลุง เดี๋ยว โอเคครับ ยินดีที่ได้เจอกันครับลุง
ครับ ครับผมครับ
ผมแค่แบบอยากถ่ายรูปไว้เป็นที่ระลึก
ครับครับ
ครับ โอเค ขายดีๆนะครับ
ครับผมครับ
เจอ ซี ที หนึ่งสองห้า ขายไอติมนะครับ ปกติผมเคยเจอขาย เอ่อ กาแฟขาย
อ๋อเหรอ <laughs>
มีมี มีครับ มี ซี ที ขายกาแฟ
อ๋อมีใช่ไหม
ครับ แต่ผมเพิ่งเคยเจอ ซี ที ขายไอติมครับผม ครับ โชคดีครับคุณลุง สวัสดีครับ
อันนี้